สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ สวัสดีทุกคนทั่วโลกที่เบิ่งเจนนี่นะคะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจโชว์แซ่บ ตั้งกล้องครับพี่น้อง วันนี้เจนนี่จะโซ่แซ่บ หนึ่งเฮ็ดพี่น้องค่ะ มันหัวขาด มันเสือลง มาได้อพี่น้องมาได้อกินนำกันทุกคนค่ะเดี๋ยวเจนนี่ปั๊บอีกแล้ว <laughs> ยังบ่ชินนะคะพี่น้องค่ะยังบ่ชินกับ เห็นบ่ได้เนี่ยกินหัวกับขาดที่ยังเสียมันสั่งมันเถอะ มันขาดรถหัวลานซื่อๆข้าวเหนียวพี่น้องมาจ้ะ หนึ่งเฮ็ดพี่น้องเห็นมัน หนึ่งอันนี้ว่าพริกหยวกหนึ่งใส่นำกันหมดมันหมด กับแก้วส้มแก้วบักพริกสดธรรมดานี่ใส่กระเทียมบักนาวซื่อ ง่ายๆแต่แซ่บ มาเลยจ้ะ คุยรสแก้วก็ได้ มาเด้อซุ่มเข้ากันพี่น้องจ้า ว่าแต่อยากอยาก เห็นน้ำลายเราแตก แต่ก็บอกบอกเนี่ยกินมาซุ่มจะเกลือเจนนี่ก็บ่ให้กินน้ำนะจ้ะ อยากต้องเอาห่อเขาห่อเนี่ยกินมาซุ่มน้ำ เจนนี่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์ไปบ่เนาะ แจ่วก็แซ่บแซ่บ เห็ดก็แซ่บ พริกก็หวาน อืม เจริญอาหารครับพี่น้องครับ อืม อืม ง่ายกว่าพริก <coughs> หม่องแซ่บของมันน่ะเจนนี่มักอยู่ใน เลือดอยู่ในกระดูก มักขบกิน อืม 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 แดงๆ จะมัน เลียดครับต้องการเลียด ผู้ใหญ่มีหยังก็ยกมาซุ่มกันนะพี่น้องค่ะ อย่ามาอ่านกินกับข้าวนั่งเอินเจนนี่ผู้เดียวเด้อมีต้องเอามาซุ่มกัน อืมมา แต่น้อยๆตอนเด็กน้อยก็ เคยแต่น้อยๆเคยเคยเป็นเจนเป็นคือเจนนี่ปะ เคยมีอยู่ครับต้องเคยต้องคนต้องต้องมีคนเคยเหรอ แต่สมัยอยู่อยู่อยู่หนองคายนะคะ มันจะมีติดวัด ยามเขามีหนังมีหมอลำมีหยังมีงานหยังก็สร้างมันหก ยามเพิ่นเลิกแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้องไปหาเก็บเงินเฮีย ในงานน่ะ ตีห้าแกล้งนี่ล่ะพุ่มพูนี่ล่ะ <coughs> เพราะสันมันสิไปบ่ทันเขาไปหาเก็บเงินทามันได้สินะมือได้ก็ได้อยู่เดะสลึงห้าสิบจังซี้ แล้วมันก็จะมี ถุงเม็ดแตงโมที่ที่เขาเจ้ากินบ่หมดนะ <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวจีบกันนี่ล่ะบางซ่องมันก็สิกินเหลืออยู่ครึ่งนึงเสียเจนนี่ก็เก็บมากินเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยพี่น้องขามันก็อยากกินเอามาเอามาเอามาแบ่งกันแทะเด็กน้อยเนาะ ฮ้อนแน่สิฮ้อนที่แบบมันอาจจะเหี่ยกระเป๋าเขาเจ้าหรือว่าจังได๋ฮ้อน ฮ้อนขาวฮ้อนเหลือง เขาเจ้าเฮ็ดสามก้อนเป็นแพ็คๆไว้ เผลอๆได้ฮอดลูกชิ้นพี่น้อง <laughs> ลูกลูกชิ้นในถุงสงสัยเขาเจ้าซื้อแล้วเชื่อเมื่อกินบ้านลืมสินะพี่น้องขามันก็อยู่ทั้งราดน้ำไว้แล้วเรียบร้อยถามว่ากินได้บ่กินได้ตื่นมามาแบ่งกันกินกับน้ำหมู่พวกที่ไปนำกันนั่นนะคะก็เก็บ เก็บเงินไปหาเก็บเงินได้หยังก็เอาอันนั้น <coughs> ได้ขนมก็เอาขนม ถึงเมื่อเสร็จแล้วฟ้าวไปอาบน้ำไปโรงเรียนครับเว้ย ถ้าได้ฮ้อนก็ห่อไปกินโรงเรียนถ้าได้เงินก็เอาไว้ไปซื้อขนมอยู่โรงเรียน ขอด <laughs> ขอดไว้ใส่เสื้อไว้จนว่าเป็นห้อยเหมือนเงินนะแพงหลาย ห้าสิบตังค์ <laughs> ขอดจนเป็นแป้ว <laughs> เพราะความจนเนาะพี่น้องเล็กน้อย มันอยากกินมันเฮ็ดไปหมดล่ะ บ่ฮู้หรอก ขอให้กินได้อิหยังกันนะเฮาเก็บหยังได้เฮาก็กินอันนั้นล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่แม่นว่าไอ้แบบเจ็บแบบที่ว่าเขาเหยียบเขาย่ำแล้วเด้พี่น้องขาที่ว่ามันยังคาถุงอยู่ ก็เอามาแบ่งกันกินน่ะเด็กน้อยที่ไปนำกัน ผู้ใดตาดีเนี่ยก็ได้เงินอยู่เป็นบาทสองบาทอยู่เด้ มันมีเฮียอยู่แล้วนำงานเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แห่งนี้หมอลำคนไปหลายๆ <coughs> ได้ว่าสันฮ้อนกับในแตงโม <laughs> พ่อแม่ก็ปลุกพร้อมยังบ่ไปเก็บเอาเงินบ่ตอนเช้าตีสี่ตีห้าย้านลูกตื่นบ่ทันเขา ย้านบ่ได้เงิน ไปสิคะ <laughs> คันว่าไปอาบน้ำอยู่เทิงท่าบ้านแถวบ้านปะโคเพิ่นเอิ้นท่าเนาะ แต่สมัยนั้นเพิ่นยังบ่ได้ ลาดคอนกรีตนะพี่น้องคะท่ายังเป็นขี้ตมเป็นหยังอยู่นะ ไปเล่นน้ำกันเฮ็ดสไลเดอร์ ท่ามันสั่นลงมาจั่งซี้บ่ พากันวิดน้ำวิดน้ำแล้วก็ตะลูดลงมาแต่พู้นจนเป็นฮ่องพี่น้องค่ะเป็นฮ่องเป็นคูอู้ยม่วนหลายแต่น้อยๆอะ ตะลูดลงน้ำพู้นตูม <laughs> ก็ยามน้ำมันลดแม่นบ่พี่น้องน้ำมันสิน้ำโขงเวลามันลดแล้วมันสิบ่ขุ่นมันสิเป็นใสๆ <coughs> มุดลงไป ถ้ามันบกแล้วข้างล่างมันจะเป็นหินเป็นดินมุดลงไปก็อาบน้ำบ่ได้อาบซื่อๆเดะพี่น้องอาอาบมุดลงไปแล้วก็มือคลำๆๆนำพื้นมีหยังผิดปกติบ่ลางเทื่อก็เป็นสร้อยเป็นเงินซี้นะ เคยได้อยู่เคยได้ได้ฮอดเงินแบงก์ใบสิบถือว่าหลายสมัยนั้นแต่ของผู้ใดแล้วมันเหี่ยมาแต่ทางใดแล้วมันไหลมาซี้นะพี่น้องคะ คลำๆๆไปอันได้เหรียญกลมๆก็กอบขึ้นมา <laughs> กอบขึ้นมาเบิ่งคันแม่นเงินก็แล้วไปจนว่าดำคันว่าเงินมันดำมันเข้าขี้สนิมก็มาหมุนใส่ทรายพี่น้องคะเอาส้นน่องเราหมุน ดีใจว่าซั่นมุดได้เงิน <laughs> สมัยสมัยนี้คือสิบ่มีแล้วล่ะ เด็กน้อยเขาบ่ สมัยแต่กี้บ่มีน้ำประปา แถวบ้านปะโคนะครับพี่น้อง <coughs> กินอยู่ตั้งแต่สมัย ยังบ่มีน้ำประปาเวลาหาบเวลาสิใช้น้ำต้องลงไปหาบเอาอยู่อยู่ทางท่าอยู่ท่าวัดนั่นล่ะค่ะท่าวัดใหญ่บ้านปะโคนี่พี่น้องคะ ต้องไปหาบน้ำนะคะเอาเป็น คุคุอันที่ว่าเป็นสังกะสีขาแข็งๆน้อยๆนึงก็ได้หาบพี่น้องคะต้องหาบขึ้นมาส่วนสิมาฮอดบ้านก็มาพักก่อน หาบทุกหลังคาเรือนค่ะเฮ็ดคือกันหมดเด็กน้อยพากันไปหาบน้ำหมดบ่แม่นว่าเป็นแต่บ้านเจนนี่เพราะว่าเราต้องใช้น้ำ หาบมาเต็มโอ่งไว้นั่น ก็มาแกงหินส้มให้มันใส พวกมื้อนี้เขาเจ้ามีน้ำประปาแล้วเขาเจ้าบ่ได้ไป บ่ได้ลงไปหาบคือแต่กี้แล้วค่ะ แต่กี้ม่วนเวลา นี่สี่ห้าโมงแลง คนก็ไปอาบน้ำเนาะมันก็มีท่าพระท่าท่าพ่อออกแม่ออกต่างหาก แตกบุ้มๆม่วนคือหยังพี่น้องคะอาบน้ำ <coughs> เจนนี่จะถึงแม่ด่าดูก็หมู่เฮ็ดเฮ็ดสบู่หล่นพี่น้องคะสมัยแต่กี้ใช้สบู่นกแก้วก้อนเดียวหมดครอบครัวใช้นำกันมันจะมีก้อนเดียวนั่นล่ะ เป็นหยังคือใช้ใช้นกแก้วตีหนึ่งมันหอมสองมันแข็งมันแกนมันแข็งมันใช้ได้โดน บ่ทันฮอดครึ่งก้อนจักเทื่อไอ้คาแต่เล่นถูไปถูมาหลุดปุ๊ดลงพู้นน่ะลงในน้ำถูกด่าทุกมื้อถูกด่าเกือบทุกทุกอาทิตย์พี่น้องคะสบู่ ด่าบ่ด่าซื่อนะคะ ตีถูกตีพร้อม เพราะว่าสมัยนั้นเงินมันหายาก <laughs> ยาสระผมตาหน้าน่ารักซองละบาทซองละเท่าไหร่บุห้าสิบบาทหรือห้าสิบซองนั่นก็สาหมดเรือนพี่น้องคะ สานำกันหมดเรือน น่ารักเทียร่าพวกนี้ สมัยแต่ก่อนเนาะ <laughs> จากนั้นก็สบู่นกแก้ว สบู่ดอกบัวขาว ส่วนมากคนต่างจังหวัดสมัยสมัยแต่กี้เนาะคนชนบทเขาเจ้าก็ใช้นกแก้วล่ะเพราะว่ามัน มันก้อนใหญ่มันแข็งมันถูกมันหอมพร้อม ข้าวหมดแล้วพี่น้อง ทำ <laughs> บ่ได้นึ่งหลายอุ่นอันเก่า ต่างว่าดัดนิสัยเจ้าของนำหั้นล่ะมันจะบ่ได้กินหลายมันสิบ่ได้อ้วนนะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อาจสิบ่ได้เฮ็ดท่าจบสมบัตินะ สิบเจ็ดนาที <coughs> อืม ก็หาเก็บเงินใน <laughs> ยามงานวัดเนาะ โอ้ยอยากหัวหลายแต่น้อยๆ บ้านผู้ใดใกล้วัดก็ไป บ้านเจนนี่ติดกับวัดเลยค่ะ ถาดเก็บกระดูกอะเป็นรั้ว รั้วกั้นระหว่างบ้านเจนนี่ ที่อยู่หนองคายนะคะพี่น้องค่ะ <coughs> หมอลำ พอมีหมอลำเลิกก็ตื่นเช้ามาก็ฟ้าวไปเก็บเงิน เงินคนเหี่ย เกิดมาก็จนโลดเนาะ <laughs> เด็กน้อยสมัยนี้เขาเจ้าบ่มีเงิน <coughs> ว่าบ่มีเงินเขาเจ้าก็ได้ทุกอย่าง <coughs> ว่าบ่มีเงินเขาเจ้าก็ได้กินทุกอย่าง ก็มีทุกอย่างคือกันหมดซี้นะ สมัยแต่กี้คันว่าบ่มีหมดสิทธิ์โลดค่ะ บ่ได้ แต่สมัยนี้เขาเจ้าดี เพราะเขาเจ้าเกิดมาในยุคที่แบบว่า <coughs> อยากได้หยังก็ได้ ฝอยโม้ความหลังพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ เดี๋ยวสิทยอยเว้าให้ฟังไปเรื่อยๆ มื้อใดคิดได้ <laughs> มื้อใดคิดบ่ได้ก็กินอย่างเดียว เนาะพี่น้องจ๋า อืมครับ บ่ว่าบ่ว่าสิกินอิหยังก็มีท่าจบหมดก็โพดโพโพดเนาะพี่น้อง โอ๊ย เจนนี่เป็นคนโชคดี กินกินอาหารพวกรสจัดๆท้องจะบ่เสียนะครับพี่น้องค่ะ หรือว่ามันจะเป็นตอนเฒ่าก็บ่รู้ล่ะ <coughs> ตอนนี้ยังบ่เป็นมันจะเป็นตอนเฒ่า มันจะพังตอนเฒ่าซี้นะ เอาล่ะพี่น้องค่ะ หมดเวลาโม้เวลาฝอยของเจนนี่แล้ว สำหรับมื้อนี้ไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์แล้วนะคะก็บ่มีหยังหลาย <laughs> บ่มีแนวเว้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ